ทุกวันนี้คนทำงานเยอะมาก เราทำงานมากกว่า10 ชั่วโมงต่อวัน ติดต่อกันไม่มีวันหยุดเป็นปีๆ และเราก็ เรียนรู้เยอะมาก สร้างองค์ความรู้ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย จนวันนี้ มนุษยชาติมีเทคโนโลยี ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มีองค์ความรู้ที่ลึกล้ำที่สุด เรามีเครื่องบินที่เร็วมาก เรามีรถที่เร็ว เราออกไปนอกอวกาศได้ เราสร้างอาวุธ ที่ทำลายล้างได้มหาศาล เราสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์มากมายบนโลกใบนี้ และก็สร้าง สิ่งที่ทำลาย มากมายเช่นกัน เราทำงานหนัก เพื่อสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา และเราเรียกมันว่า ความเจริญก้าวหน้า เราเรียกมันว่าการพัฒนา แต่ผมก็มีความสงสัยขึ้นมาว่า เราพัฒนาเพื่อใคร เราพัฒนาเพื่อใคร เพราะว่าวันนี้เรามีเทคโนโลยีที่ สุดยอดมาก เรามีอินเทอร์เน็ต เรามีโทรศัพท์มือถือ เรา ทำอะไรที่มนุษย์ไม่เคยทำได้ ในสมัยก่อน มากมายทีเดียวในวันนี้ เราไปได้เร็วมากด้วยรถด้วยเครื่องบินด้วยอะไรต่างๆ แต่ในแต่ละวัน มีกี่นาทีที่เราได้พัก มีกี่นาทีในแต่ละวันที่เราได้ ชื่นชมเพลิดเพลินการมีชีวิตอยู่ เราจะพบว่า เรามีเทคโนโลยีทั้งหมด เพื่อให้เราไปเร็วขึ้นทำ นั่นทำนี่เร็วขึ้น เพื่อที่เราจะได้ทำงานมากขึ้น เรามีรถที่เร็วมาก แต่ เร็วไปไหนเร็วไปทำงาน แต่เราไม่เคยเร็วเพื่อที่จะพัก จนวันนี้ คนจำนวนมาก มีปัญหาสุขภาพ มีปัญหาทางจิต เครียดกลุ้ม หาทางออกไม่ได้ เป็นซึมเศร้า เป็นโรคจิตโรคประสาทมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนทำให้หลายๆคนมองไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความหมายของการมีชีวิตอยู่ แล้วก็จบชีวิตตัวเองลงอย่างน่าเศร้า เรามีอะไรเยอะแยะมากกว่าคนสมัยก่อนอย่างไม่น่าเชื่อ สมัยก่อน มีเสื้อ2ตัวกางเกง2ตัว มีพร้าอันหนึ่งมีเสียมอันหนึ่งมีจอบอันหนึ่ง เราใช้มันเป็น5 ปี 10 ปี เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดแคลน เรารู้สึกว่าเรามีเวลาได้นอนกลางวัน มีเวลาได้ไปเที่ยวงานไปเล่นนั่นเล่นนี่ มีเวลาได้สนุกสนาน แต่วันเนี้ย เรามีของเต็มบ้านมีเสื้อผ้าจนไม่มีที่จะใส่ มีเครื่องมือเต็มไปหมด มีรถ มี อาหารมีอะไรเต็มไปหมดเลย แต่เรากลับรู้สึก ขาดแคลน ว่างเปล่า รู้สึกว่า ชีวิตไม่มีความหมาย ไม่ได้เพลิดเพลินกับการมีชีวิตอยู่ มันก็เลยกลายเป็นคำถามอยู่ในหัวของผมว่า เรากำลังพัฒนาเพื่อใคร กำลังพัฒนาไปไหน เพราะว่าทั้งหลายทั้งปวงที่เราทุ่มเท เกือบตลอดเวลาในชีวิตของเราเนี่ย มันไม่ใช่เพื่อเรา หลายๆอย่าง ที่เราพัฒนาขึ้นมา มันเพื่อให้เราได้ทำงานมากขึ้นมากขึ้น แล้วเราก็อ่อนด้อยลงอ่อนด้อยลง หลายๆอย่างไม่เคยเป็นปัญหาเริ่มเป็นปัญหามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สิ่งที่ คนสมัยก่อนไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาแต่วันนี้มันกลายเป็นปัญหา และเป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ ทั้งที่เรามีองค์ความรู้เยอะมากมีเทคโนโลยีมีสิ่งของมากมายทำไมเราจึงแก้ปัญหาไม่ได้ อย่างน้ำท่วม น้ำท่วมมันเป็นเรื่องปกติในสมัยก่อนเรารู้สึกตื่นเต้นดีใจกับน้ำท่วมแต่วันนี้น้ำท่วมกลายเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ นี่คือเรื่องที่แปลก อย่างการมีลูก สมัยก่อนการมีลูกเป็นสิ่งที่ดีมากเป็นโชคเป็นลาภ มันคือของขวัญที่เราได้มีชีวิตใหม่เพิ่มขึ้นมา เพื่อที่จะ สืบทอดต่อยอดกันต่อไปที่จะดูแลกันต่อไปสร้างวัฒนธรรมสร้างประเพณีสร้างอาหารเลี้ยงดูกันต่อไป แต่วันนี้ การมีลูกกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวของคนจำนวนมาก เพราะคนหลายๆคนรู้สึกว่า ตัวคนเดียวยังจะเลี้ยงไม่รอด แล้วเราจะเลี้ยง ลูก อีกคนหนึ่งได้ยังไง อะไรทำให้คนคิดอย่างนี้ ทั้งๆที่เราทำงานหนักมาก เรามี องค์ความรู้เยอะมาก แต่ละคนจบปริญญา เรียนเกือบ20 ปี แล้วก็มีเงินมีทองมีสิ่งของมากมายเต็มไปหมดเลยแต่รู้สึกว่าเราเลี้ยงลูกไม่ได้ ก็เลยทำให้คนจำนวนมากไม่แต่งงาน แค่มีเซ็กเฉยๆหรือไม่ก็ แต่งงานแต่ไม่มีลูก เพราะรู้สึกว่ามันคือภาระ คือสิ่งที่ เราจะดูแลไม่ไหว เนี่ยสิ่งนี้ไม่เคยเป็นปัญหาในสมัยก่อนวันนี้มันเป็นปัญหา แค่จะมีบ้านหลังหนึ่ง สมัยก่อนผมเห็นชาวบ้าน แต่งงานใหม่จะเริ่มครอบครัวใหม่ก็ชวนกันไปตัดไม้มาสร้างบ้าน แค่เวลาไม่กี่อาทิตย์มันก็บ้านเป็นหลังขึ้นมา แต่วันนี้เราทำงาน20-30 ปีเรายังไม่มีปัญญาที่จะสร้างบ้านได้ ทำให้เกิดคนไร้บ้านเต็มไปหมดเลย นี่คือ สิ่งที่ แต่ก่อนมันไม่เป็นปัญหาแต่วันนี้มันกลายเป็นปัญหาทั้งที่เรามีความรู้มากขึ้นมีเทคโนโลยีมากขึ้นมีสิ่งของมากขึ้น มองภาพอย่างนี้แล้วผมรู้สึกว่า เรากำลังพัฒนาอย่างหนักเพื่อด้อยค่าตัวเอง ทำให้ตัวเองแย่ลงแย่ลงแย่ลงเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลง มันน่าเศร้ามากว่าเราทำงานหนักมากเกือบทั้งชีวิตเลย จนไม่มีเวลาพัก แต่ว่างานทั้งหมดที่เราทำเพื่อทำให้เราต่ำต้อยลง ทำให้เราแย่ลง ทำให้เราแก้ปัญหาไม่ได้ นี่เหรอคือ ทิศทางที่เราอยากไป สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมคิดมากแต่คุยกับคนอื่นไม่ได้ เพราะคนอื่นก็มักจะบอกว่าก็โลกมันเป็นแบบนี้เราจะทำอะไรได้เราก็ต้องยอมจำนน แต่ผมกลับคิดว่า เราไม่น่าจะยอมจำนนนะ เราน่าจะมาช่วยกันคิดหา ทิศทางใหม่วิถีใหม่ ที่จะทำให้ ชีวิต มันง่ายขึ้นสนุกขึ้น เรามีเทคโนโลยีเยอะแล้ว เราจะเอาเวลามาคิดการสร้างระบบหรือวิถีชีวิตใหม่ ที่ทำให้เรามีเวลา พักมากขึ้น ให้เรา ได้เพลิดเพลินกับชีวิตมากขึ้น ดีกว่าไหม ก็ในเมื่อเราทำให้มันยากได้ทำให้มันซับซ้อนได้ ทำไมเราจึงคิดว่าเราจะทำให้มันง่ายไม่ได้